ต่อไปเรามาดูข้อสองย่อยนะคะ นั่นก็คือโจทย์บอกว่าจงหาสมการของเส้นสัมผัสโค้งที่จุดลบหนึ่ง สามนะคะ ปกติแล้วสมการของเส้น สมการของเส้นสัมผัสโค้งเนี่ยคือเส้นตรง และปกติสมการของเส้นตรงก็คืออะไรคะ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m x ลบ x หนึ่ง ถูกไหมคะ เราจะต้องการหาสมการนี้แหละ แต่ที่จุดอะไรคะ ลบหนึ่ง สาม โทษนะคะ ลบหนึ่ง ลบสาม และความชันเป็นเท่าไหร่ ความชันก็คือความชันที่เราหามาได้จากข้อหนึ่งย่อยเมื่อกี้นี่เอง ความชันมีค่าเท่ากับห้านะคะ นำจุดและความชันไปแทนลงในสมการเส้นตรงนี้ เราก็จะได้ว่า y ลบ y หนึ่ง y หนึ่ง คือลบสาม เพราะฉะนั้น y ลบลบสาม กลายเป็น y บวกสาม นะคะ เท่ากับ m m คือห้า คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง x หนึ่ง คือลบหนึ่ง x ลบลบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ x บวกหนึ่ง นั่นเองนะคะ จัดสมการ y บวกสาม เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ บวกห้า นะคะ กระจายห้าเข้าไป ดังนั้นสมการของเส้นสัมผัสโค้งที่จุดลบหนึ่ง ลบสาม ก็คือ y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ บวกสอง นั่นเองนะคะ เราย้ายสามข้างนี้มาลบนะคะ จะได้สมการของเส้นสัมผัสโค้งคือ y เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ บวกสอง ค่ะ